เสร็จเรียบร้อยค่ะ วันนี้จุนตำซั่วแตงกวากุ้งสดนะคะ ทุกคนค่ะมากินด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะได้เวลามากวักแล้วจ้ะตอนนี้5:20พี่น้อง จุนตำซั่วค่ะตำซั่วบักแตงค่ะ ใส่กุ้งสะดุ้งน้ำห่อนค่ะเพิ่งไปตลาดมาเมื่อนี้แหละ <laughs> ไปซุปเปอร์มากค่ะอันนี้ผักสลัด หัวบักใหญ่พี่น้อง หัวเดียวเด้อค่ะนี่ <laughs> ถูกถูกสลัดอยู่นี่ บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นสลัดกรอบเนาะค่ะเนาะอันนี้เอิ้น Green Batavia เดี๋ยวกินไปสิบอกไปเนาะค่ะว่ามีอย่างแน่มากินด้วยกันจ้า The time now 5:20 p.m. I'm going to have spicy cucumber salad mixed with rice vermicelli noodle and blanched shrimps. Come join me come come yummy yummy time. ว้าว Green Batavia มาพี่น้อง สลัดกรอบ เป็นหยังคือเอิ้นสลัดกรอบเพราะว่าจูนไม่ได้เอิ้นสลัดกรอบค่ะ แต่ว่าบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นสลัดกรอบกัน <laughs> เพราะมันกรอบพี่น้องกรอบอีหลีมันพลอยค่ะ อ้ำค่ะ อืม อืม <coughs> มะเขือ จุนละลืมพี่น้อง วันจันทร์นี่ ไปบ้านพ่อปู่แม่ยายก็เล็กหน่อยค่ะ เดินสายอีกแล้ว เป็นคิวจูนกับแฟน อยู่ก็เล็กหน่อยค่ะอาทิตย์หนึ่ง ก่อนเล็กหน่อยสิเปิดเทอม คนหน่อยเปิดวันที่7คนใหญ่เปิดวันที่8ค่ะ ผักบุ้ง เมื่อคืนจุนกับผัดกินกับแฟนค่ะกับข้าวสวยร้อนๆผัดน้ำพริกซัมบอล <laughs> อืม บอกเลิกแล้ว จุนล่างเม็ดอันนี้ไว้ เม็ดกระถินค่ะผักกระเฉดสตอ มันกรอบอีหลีค่ะ <laughs> ติดจุนติดแล้วค่ะกรีนมาตาเวียนี่ มีแต่หน่วยแบบนี้ แต่ส้มคือมันหยาบหยาบ มันบ่แก่นะจ๊ะแต่มันหยาบ ต้องทำอาหารค่ะ ทำให้สุกก่อน กินสดๆมัน เหนียวเหนียวไงไม่รู้ มาค่ะ มิติใหม่ของการกินตำซั่ว <laughs> ห่อไปโลด ลูกของแฟนจุน ดีที่เขากินสลัดค่ะ แต่เด็กน้อยสองคนกินสลัดก็คือกันนะคะ คนไม่ยิ่งอ่ะสิกินปลายสลัดค่ะ หมองเขียวๆ แต่ผู้ชายกินได้ทุกส่วนคันไม่ยิ่งคันเป็นขาวๆสินางบ่กินเลยค่ะ นางบ่มัก <laughs> อันนี้จุดล่างด้านนอกค่ะ จุดมันห่อๆ ดูสิเก็บ แบบเขียวๆนี่ มาถ่ายลิ้นหน่อยกินค่ะ มื้ออื่นแฟนจุดจะไปฮับ 6 โมงแล้ว แล้ววันจันทร์น้ำมื้อเช้าจุนกับสิพากันไป บ้านพ่อปู่แม่ย่าเลยค่ะ อยู่1 อาทิตย์ พริกขึ้นติดแล้วค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย ไปอาทิตย์หนึ่ง เอาครกไปนำตามเคยค่ะ เอาเครื่องครัวของจูนไปด้วยตามเคย <laughs> หัวกุ้งปกติ จูนสิเก็บแช่แข็งไว้ จะเฮ็ดมันกุ้งเนาะค่ะ แต่จูนเฮ็ดหลายแล้วค่ะมันกุ้ง ซื้อมายามใดก็ต้องตัดหัวออก จูนล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยการเอาน้ำผ่านแล้วก็จุ่มน้ำค่ะหลายๆรอบ ล้างให้น้ำไหลผ่าน ขึ้นเต็มแผงแถว คุณสามี กินสเต็ก นั่งเมืองหนังอยู่ กินไผกินมันค่ะ คุณซื้อมา2แพ็ค จริงๆซื้อ มาจากแพ็ค ตอนอยู่จอมเทียน กินไปแล้ว แล้วจูนก็ซื้อเป็นพุ่งพ่วงอีก ตอนไปหาพี่แน่น กินแล้ว เหลือ2แพ็คก็เอาติดกระเป๋ามาค่ะไม่ได้กิน ก็หิ้วมาเลย อ้ำค่ะ มันอ่อนแต่มันบ่พลอย เพราะเม็ดมันยังเล็กนะคะ มันบ่คืออันเก่าที่จูนเคยซื้อกิน เป็นแก่นๆจังใดก็บ่รู้ แต่มันก็กินได้อยู่ค่ะ อ่อนอยู่ไม่รู้พันธุ์อะไร มะเขือเทศซื้อแบบมาผสมค่ะ พริกสดผสมพริกแห้งค่ะ20 เม็ด มะเขือเทศเหลือง เอาใส่นี่อยู่ มะเขือ เดี๋ยวจะเก็บแกนกลางไว้ให้แฟนจูน กินเป็นสลัดค่ะ ใจกลางอย่างเงี้ย นี่ค่ะ เราเก็บไว้ให้แฟนจูน เขากินใส่น้ำสลัดแต่จูนกินแบบนี้ค่ะห่อ เตรียมไว้เฉยๆจน <laughs> พอใส่ในนี้แล้ว เตรียมไว้เพื่ออยากค่ะ วันนี้กินกุ้ง15ตัว ตอนกลับไทยจูนกับแฟนจูนกินอาหารซีฟู้ดบ่อยมากเลย นี่ค่ะอย่างเงี้ย ลิงน้อยมาแต่น่าชอบ นางบอกว่าส่วนขาวๆอย่างเงี้ย มันไม่อร่อยมันมีแต่น้ำ <laughs> ไม่มีรสชาตินางบอก ใหญ่ไป <laughs> เก็บพริกใส่ก่อนค่ะ ว้าว แซ่บ เผ็ดแซ่บสะใจ เวลาเดินไปแล้ว ว้าว ว้าว โอเคค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจัดการเล่มต่อค่ะ เผ็ดแซ่บ <laughs> เห็นดาวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้านะจ้าเด้อ คลิปนี้จูนขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ